สลักเพชรจม หายปวดได้ไม่ต้องทำกายภาพบ่อยๆ ให้ลองทำแบบนี้ วันนี้ได้คุณเหมือนกันปวดสลักเพชรครับ เป็นสลักเพชรจมครับ วิธีเรียกหมอซันรักษาโดยที่คุณอาจจะไม่ต้องมาฝังเข็มกับหมอซันก่อนก็ได้ ให้คุณหายปวดง่ายหายปวดไวแล้วคุณเบื่อการที่ต้องไปนวดบ่อยๆ ไปทำกายภาพบ่อยๆ คุณลองเอาใช้เทคนิคนี้หมอซันมาใช้นั่นคือเรื่องของการกินยา วันนี้คุณต้องเข้าใจก่อนว่าสลักเพชรคืออะไรบ้างนี่ทุกคนดูครับ นี่คือกล้ามเนื้อครับ แล้วมันไปหนีบเส้นประสาทตรงนี้ฮะนี่ฮะเรียกว่ากล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทบางคนเรียกว่าปวดสะโพกแล้วนะฮะมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทวิธีการแก้ไขคุณดูเคสนี้ครับนี่ฮะวันนี้ครับมีการปวดสลักเพชรนะครับมา2 เดือนฮะเห็นไหมครับไปหาหมอมา4หมอไม่ดีขึ้นครับมากินยาหมอซันได้3 วันอาการปวดไม่ทำมาดีใจมากๆเลยค่ะนี่ฮะเห็นไหมง่ายนิดเดียวครับหมอซันก็ใช้การกินยาแต่คุณกินยาต้องกินให้มันครบครบมีอะไรบ้างพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดแล้วก็ยาแก้ปวดเส้นประสาทแค่นี้อย่าลืมว่ามันกดทับเส้นประสาทคุณต้องเติมยาแก้ปวดเส้นประสาทลงไปด้วยใครชอบพิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อยสำหรับวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ